สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพีครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผม และก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับแต่เป็นครีมเอาไว้แต่งผมดำใช้งานยังไงก็หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วเป่าผมแห้งแล้วเราก็เอาครีมเนี้ยทาเข้าไป ผมจากขาวๆงอกๆเนี่ยจะกลายเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู before after กับคุณแม่ผมเลยนี่พรีเซนเตอร์นะฮะอ่ะคุณแม่ครับเดี๋ยวเปิดหีบห่อมานะครับ ฟ้าบ ก็จะเจอครีมนี่นะฮะ100 มิลลิกรัม มีหวีมาด้วยนะครับให้ด้วยนะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปอ่านดูเดี๋ยวผมจะ insert ให้ก็ได้นะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจัดทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเมื่อเส้นผมมีสีเข้มขึ้นตามต้องการแล้วครับควรใช้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งหรือทุกครั้งที่สระผมนะครับเพื่อดำรงความเป็นสีดำที่ต้องการไว้และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้ปนกับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆใช้ระยะเวลานะครับบำรุงผมอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเจ้าตัวครีมเมลินเนี่ยจะช่วยกลับให้ทำให้เราผมที่หงอกขาวเนี่ยกลับมาดำแล้วก็เงาเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีสารประกอบจากสารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับสารประกอบก็คือนะครับมีกาเมงหญ้าหางม้าแล้วก็ขิงนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวแสบไม่ต้องกลัวระคายเคืองใดทั้งสิ้นนะครับ กล่องนี้เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ